ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
คือช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน แบบเปิดหน้าจออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นข่าวในทีวีฟีดใน TikTok หรือว่าใน YouTube ยังไงก็หนีคำว่า AI ไม่พ้นเลยจริง ๆ นะคะ มันอยู่รอบตัวเราไปหมดเลย
ใช่ครับ อืม มันอยู่ทุกที่จริง
แล้วปฏิกิริยาของคนนะคะ ก็ดูจะแตกออกเป็นสองฝั่งชัดๆ เลยอะค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะแบบโอ้โห ตื่นเต้นมาก รู้สึกเหมือนเรากำลังจะก้าวกระโดดไปข้างหน้า
ๆ เหมือนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มที่เอ่อกังวลมากๆ กลัวตกงาน กลัวตามไม่ทัน แล้วลึกๆ ก็อาจจะเริ่มถามตัวเองว่า แล้วเราจะเหลือคุณค่าอะไร ถ้า AI ทำทุกอย่างได้ดีกว่า
ครับ ซึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้มาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนรากฐานหลายอย่างที่เราเคยเชื่อกันมา จริง ๆ วันนี้เราเลยจะไม่ได้มานั่งหาผู้ชนะกันนะครับ ว่าระหว่างมนุษย์กับ AI ใครจะอยู่ใครจะไป แต่เราจะมาเจาะลึกกันมาสำรวจข้อมูลที่เราได้มา เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้รอบด้านมากขึ้น ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงดี
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ที่ AI อาจจะไม่มีวันมีได้ และสุดท้ายคือเราจะปรับตัวกันยังไง
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า ถ้าเราลองนึกย้อนกลับไปแค่สัก ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วเองนะคะคำว่า AI นี่มันยังดูไกลตัวมากๆเลย
ไกลมากครับ เป็นศัพท์เทคนิคในหนังไซไฟอะไรทำนองนั้นมากกว่า
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องในห้องแลบหรือพล็อตหนังสนุกๆ เพราะนั้นเลย
ใช่เลย ตอนนั้นเรายังพูดถึงมันในฐานะเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่แบบอีกนานนะกว่าจะมาถึง
แต่กลายเป็นว่าอนาคตที่ว่ามันมาถึงเร็วกว่าที่คิดเยอะมากเลยนะคะ
เร็วจนน่าตกใจเลยครับ
จริงค่ะ เพราะทุกวันนี้ AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว แต่กลายเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันของหลาย ๆ คนไปแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ตั้งแต่ช่วยร่างอีเมล สรุปประชุมยาวๆ ช่วยคิดไอเดียการตลาด
วาดรูป ทำเพลง เขียนโค้ดก็ยังได้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในบทความที่เราดูกันมาก็มีประโยคนึงที่ดิฉันว่ามันคมมาก เขาบอกว่าประเด็นสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่า AI ฉลาดขึ้น แต่คือมันมาเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะตั้งตัวทัน
อ๋อ คำว่าเร็วเกินไปนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย เพราะผลกระทบมันไม่ได้เกิดกับแค่คนคนเดียวที่รู้สึกว่า โอ้ยฉันตามไม่ทันแล้ว แต่มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งโครงสร้างของสังคมเลยครับ
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่า โครงสร้างที่ว่ามันสั่นสะเทือนในระดับไหนบ้าง
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สถาบันต่างๆ ในสังคมเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในยุคที่การเปลี่ยนแปลงมันมันช้ากว่านี้เยอะ แต่ตอนเนี้ยเทคโนโลยีมันวิ่งด้วยความเร็วแสงเลย
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ
อย่างระบบการศึกษาของเราเนี่ยยังเถียงกันไม่จบเลยว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่เด็กใช้ AI เขียนเรียงความส่งครู
จริงค่ะ จะแบนไปเลยดีไหม หรือจะสอนให้ใช้ให้เป็น
นั่นแหละครับ ในขณะที่ฝั่งกฎหมายก็ยังงงๆกับเรื่องลิขสิทธิ์ของรูปที่ AI วาดว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่
อือหือ ปัญหานี้ใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่วัฒนธรรมการทำงานในออฟฟิศก็ยังปรับตัวกันไม่ถูกเลย ว่าจะเอาเครื่องมือพวกนี้มาใช้ยังไงให้ดีที่สุด ไม่ใช่สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา นี้เลยเป็นความท้าทายเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วครับ
จริงเลยค่ะ เหมือนเรากำลังพยายามขับรถสูตรหนึ่งด้วยแผนที่ของรถม้า มันคนละ speed กันเลย พอพูดถึงเรื่ององค์กรและการทำงาน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่คนกังวลที่สุดแล้วค่ะ คำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ งานของมนุษย์จะหายไปไหมคะ
ครับ
ซึ่งบทความนี้ก็ให้คำตอบแบบไม่กักเลยนะคะว่า งานบางอย่างหายแน่นอน
ครับ มันคือความจริงที่เราต้องเผชิญหน้ากัน โดยเฉพาะงานที่มีลักษณะซ้ำซากเป็นรูทีน มีขั้นตอนชัดเจน หรือวัดผลกันที่ความเร็วแล้วก็ความแม่นยำ
อย่างเช่นงานประเภทไหนบ้างคะ
ก็อย่างเช่น งานคีย์ข้อมูล งานวิเคราะห์เอกสารเบื้องต้น หรือเอิ่มงานบริการลูกค้าที่ต้องตอบคำถามซ้ำๆเดิมๆ งานพวกนี้ต้องยอมรับตรงๆครับว่า AI ทำได้ดีกว่า เร็วกว่า แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
ฟังแล้วก็แอบใจหายนะคะ แต่ในบทความก็พยายามให้มุมมองที่กว้างขึ้น โดยชวนให้เรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ เขาบอกว่าความกลัวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ใช่ครับ ทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ที่มีเครื่องจักรไอน้ำเข้ามาแทนแรงงานคน
หรือยุคอินเทอร์เน็ตที่เปลี่ยนโลกการสื่อสารไปเลย
ถูกต้องครับ ความกลัวว่าจะถูกแทนที่มันเกิดขึ้นตลอด
มันเป็น pattern ซ้ำๆเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลย พอมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา งานเก่าบางอย่างก็จะค่อยๆหายไป ซึ่งก็น่ากังวลสำหรับคนที่อยู่ในสายงานนั้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะสร้างงานรูปแบบใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ ที่เราไม่เคยนึกภาพออกมาก่อนขึ้นมาแทนเสมอ
จริงด้วยค่ะ ใครจะไปคิดว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจะมีอาชีพอย่างนักการตลาดดิจิทัล
หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ แต่ดิฉันว่ามีจุดหนึ่งที่อาจจะต่างกันนะ คือเทคโนโลยีที่ผ่านมามันเหมือนมาแทนเอ่อแรงงานหรือกล้ามเนื้อของเรา แต่ AI ครั้งเนี้ยมันดูเหมือนกำลังจะมาแทนสมองหรือความคิดของเราเลย ความรู้สึกว่าถูกคุกคามมันเลยดูจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบมากครับ และเป็นหัวใจของความกังวลในยุคนี้เลย ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็ยอมรับนะครับว่ามันรู้สึกแตกต่างจริง ๆ แต่ถ้าวิเคราะห์ให้ลึกลงไป เขาเสนอว่า AI ไม่ได้กำลังจะมาแทนที่สมองทั้งหมด แต่กำลังจะมาแทนที่งานบางประเภทของสมอง หรือ cognitive tasks
อ๋อ งานบางประเภท
ครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลเยอะๆ หรือการหา pattern ที่ซับซ้อน ถ้าเปรียบเทียบแล้ว มันก็อาจจะคล้ายๆ กับตอนที่เรามีเครื่องคิดเลขขึ้นมา
อืม
มันไม่ได้ทำให้อาชีพนักคณิตศาสตร์หายไปนะครับ แต่มันปลดปล่อยพวกเขาออกจากการคำนวณที่น่าเบื่อ เพื่อที่ไปโฟกัสกับทฤษฎีหรือปัญหาที่ซับซ้อนกว่าเดิมได้
เข้าใจเลยค่ะ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่บทความทิ้งไว้จึงไม่ใช่ว่า เราจะถูกแทนที่ไหม แต่เป็นเราจะยอมเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับเครื่องมือใหม่นี้ไหม หรือจะยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิม
การเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน นั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นถัดไปที่ดิฉันว่าทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ คือถึงแม้ AI จะคิดเลขเก่งกว่าเรา วิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วกว่าเรา แต่บทความก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่ AI ไม่มีวันมีได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์
ๆ ครับ และนี่คือจุดที่ทำให้มนุษย์ยังคงพิเศษอยู่เสมอ คำว่าประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเรา
ค่ะ
AI อาจจะอ่านบทกวีเกี่ยวกับความรักได้เป็นล้านบท แต่ตัวมันเองไม่เคยรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจเวลาเจอคนที่ใช่
ไม่เคยอกหัก
ไม่เคยเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ ไม่เคยรู้สึกผิดกับคำพูดที่พลั้งปากออกไป หรือไม่เคยรู้สึกภูมิใจจนน้ำตาซึมกับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิต
เรื่องนี้ทำให้นึกถึงประสบการณ์ส่วนตัวเลยค่ะ คือเคยลองเล่นโปรแกรมสร้างภาพด้วย AI โดยใส่คำสั่งไปว่า หุ่นยนต์ผู้โดดเดี่ยวนั่งมองพระอาทิตย์ตกท่ามกลางสายฝน
ครับ
ผลเป็นยังไงคะ
ภาพที่ได้ออกมาต้องยอมรับว่าสวยมาก แสงเงาถูกต้องทุกอย่าง หยดน้ำที่เกาะบนตัวหุ่นยนต์ก็ดูสมจริงสุดๆ แต่พอมองเข้าไปในดวงตาของหุ่นยนต์ตัวนั้น มันกลับว่างเปล่าค่ะ
อืม มันไม่มีเรื่องราว มันไม่มีความรู้สึก มันเป็นแค่การจัดเรียงพิกเซลที่สมบูรณ์แบบตามคำสั่งเท่านั้นเอง
นั่นเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมาก และสะท้อนประเด็นในบทความได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ประสบการณ์ของคุณแสดงให้เห็นว่า AI สามารถจำลองหรือ simulate อารมณ์ความรู้สึกได้จากข้อมูลมหาศาลที่มันเรียนรู้มา
แต่ไม่ได้รู้สึกจริง
ใช่ครับ มันไม่สามารถรู้สึกหรือ feel ได้จริง ๆ บทความเลยสรุปความแตกต่างนี้ไว้อย่างคมคายว่า AI สร้างได้จากข้อมูล แต่มนุษย์สร้างจากชีวิต
ๆ โห ชอบประโยคนี้จังเลยค่ะ
ปวดความสุข ความหวัง ความผิดหวัง ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่ AI เข้าไม่ถึง และมันคือบ่อกเกิดของศิลปะ นวัตกรรม และที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้าอกเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งเป็นทักษะที่ลอกเลียนแบบได้ยากที่สุดแล้วครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้ย้อนกลับมาคิดถึงคำถามที่ลึกไปอีกขั้นที่บทความตั้งเอาไว้นะคะ เขาชวนให้เราสำรวจความกลัวในใจตัวเองดีๆ ว่า ที่เรากลัวกันอยู่ทุกวันนี้ เรากลัว AI จริง ๆ หรือเรากลัวว่าถ้ามันเก่งกว่าเรา แล้วเราจะกลายเป็นคนไม่มีค่ากันแน่
เป็นคำถามที่จี้ใจดำเลยนะครับ เพราะมันสะท้อนว่ารากของปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีเลย แต่อยู่ที่วิธีที่เราวัดคุณค่าของตัวเองและคนอื่นมาตลอด
หมายความว่ายังไงคะ
ในบทความชี้ให้เห็นว่าสังคมเรามักจะผูกคุณค่าของคนไว้กับงานที่เขาทำหรือความสามารถที่วัดผลได้ พอมีเทคโนโลยีที่สามารถทำงานเหล่านั้นแทนเราได้ แถมยังทำได้ดีกว่า มันเลยไม่ใช่แค่การคุกคามอาชีพการงาน แต่มันสั่นคลอนไปถึงแก่นของตัวตน หรือ identity ของเราเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดมาตลอดชีวิต สิ่งที่เราภูมิใจ วันนี้มีเครื่องจักรทำได้ดีกว่าในไม่กี่วินาที แล้วเราจะเหลือคุณค่าอะไร นี่อาจจะเป็นความกลัวที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
และทางออกที่บทความนี้นำเสนอก็ไม่ใช่การต่อต้านหรือปฏิเสธเทคโนโลยีนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่ไปสู่แนวคิดมนุษย์บวก AI
มนุษย์บวก AI
ครับ ซึ่งมีประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่าสรุปแนวคิดนี้ได้ดีที่สุดเลยคือ AI ไม่ได้จะมาแทนที่มนุษย์ แต่มนุษย์ที่ใช้ AI เป็นจะมาแทนที่มนุษย์ที่ไม่ใช้
โอเค ประโยคนี้ทรงพลังมากค่ะ แต่ในทางปฏิบัติ ภาพของมนุษย์บวก AI มันเป็นอย่างไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหม
ได้เลยครับ ในบทความยกตัวอย่างที่จับต้องได้หลายอย่างเลย ลองนึกภาพคุณหมอที่ใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์หรือข้อมูลพันธุกรรมของผู้ป่วยจำนวนมหาศาล เพื่อหาร่องรอยของโรคที่สายตามนุษย์อาจมองข้ามไป
อืม เหมือนเป็นผู้ช่วย
ใช่ครับ AI ไม่ได้มาสั่งว่าต้องรักษาอย่างไร แต่มาเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังทำให้หมอวินิจฉัยโรคได้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น
แต่ดิฉันก็แอบเห็นมุมโต้แย้งเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะไม่ทำให้หมอรุ่นใหม่ๆ เก่งน้อยลงเหรอคะ คือถ้าพึ่งพา AI มากเกินไป สัญชาตญาณหรือทักษะของตัวเองจะไม่ฝ่อไปหรือ
เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ และเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันจริงจังในวงการแพทย์เลย ประเด็นนี้เรียกว่า automation complacency หรือการชะล่าใจเมื่อใช้ระบบอัตโนมัติ แต่มุมมองในบทความเสนอว่าเราต้องมองบทบาทของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
ลองเปรียบเทียบกับนักบินที่ใช้ระบบ Autopilot ดูครับ ระบบอัตโนมัติจะช่วยจัดการเรื่องน่าเบื่อตอนที่เครื่องบินบินนิ่ง ๆ แต่นักบินยังคงเป็นคนที่สำคัญที่สุดตอนนำเครื่องขึ้นลงจอด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉิน
อ๋อ ตอนที่ต้องใช้วิจารณญาณขั้นสูงสุด
ถูกต้องครับ เช่นเดียวกันกับหมอ AI อาจจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูล แต่หมอยังต้องเป็นคนนำข้อมูลนั้นไปสื่อสารกับผู้ป่วยด้วยความเข้าอกเข้าใจ เป็นคนวางแผนการรักษาที่เหมาะกับบริบทชีวิตของผู้ป่วย และเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายในสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบที่ถูกผิดชัดเจน
เข้าใจแล้วค่ะ คือบทบาทของมนุษย์เปลี่ยนจากผู้ลงมือทำทุกขั้นตอน ไปเป็นผู้กำกับหรือผู้ตัดสินใจมากขึ้น เรายังคงเป็นคนคุมทิศทาง โดยมี AI เป็นเครื่องมือที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา
ถูกต้องที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นครูที่ใช้ AI ช่วยออกแบบแผนการสอนที่เหมาะกับนักเรียนแต่ละคน หรือนักการตลาดที่ใช้ AI วิเคราะห์เทรนด์เพื่อวางกลยุทธ์ หรือแม้แต่ศิลปินที่ใช้ AI เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ ๆ หลักการสำคัญคือการมอง AI เป็นเหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะ ไม่ใช่มองเป็นคู่แข่ง
อืม
การเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมัน หรือ collaboration จึงกลายเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ไปโดยปริยาย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ได้ว่า AI ไม่ได้กำลังจะมาล้มล้างหรือแทนที่มนุษย์ไปทั้งหมด แต่มันกำลังจะเข้ามาเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนวิธีการทำงาน และการใช้ชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ
โจทย์ท้าทายจึงตกอยู่ที่ตัวเราว่าจะเลือกที่จะกลัวและอยู่นิ่ง ๆ หรือจะเลือกที่จะเรียนรู้และปรับตัว
ใช่เลยครับ และมันก็ย้อนกลับไปที่ประเด็นเรื่องความกลัวที่เราคุยกันตอนต้น บทความมีประโยคทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าคิดมาก เขาบอกว่า AI ไม่น่ากลัวเท่ามนุษย์ที่ไม่ยอมเรียนรู้
โอ้โห
ความท้าทายที่แท้จริงอาจไม่ใช่การมาถึงของเทคโนโลยี แต่คือความเฉื่อยชาและความยึดติดกับสิ่งเดิมๆของเราเองต่างหาก
ดังนั้นอนาคตก็ไม่ได้เป็นของ AI แต่เป็นของคนที่ใช้มันอย่างมีสติ และเข้าใจทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของมัน เพื่อนำมาสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์โดยรวม
ครับ และเพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยของเราในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายที่ดัดแปลงมาจากส่วนท้ายของบทความ เพื่อให้เราทุกคนได้นำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ
AI พัฒนาไปจนมีความสามารถเทียบเท่ามนุษย์ได้ในทุกๆด้านจริง ๆ คำถามที่สำคัญที่สุดในวันนั้น อาจไม่ใช่ว่ามันจะมาแทนที่เราไหม แต่อาจจะเป็นเราจะอยู่ร่วมกับสิ่งมีสติปัญญาอีกรูปแบบหนึ่งในฐานะเพื่อนร่วมโลกได้อย่างไร และเมื่อเทคโนโลยีสามารถทำในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นของเราได้เกือบทุกอย่างแล้ว อะไรคือแก่นแท้ที่ยังคงเหลืออยู่ และทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ